สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Mickey Shunick อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดและเติบโตในเมืองลาฟาเยตสหรัฐอเมริกา เธอมีพี่น้องอยู่สองคน พี่สาวคนโตมีชื่อว่าชาลี ส่วนน้องชายคนเล็กมีชื่อว่าแซค เธอเป็นลูกคนกลาง เป็นคนร่าเริงสดใส อารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา ครอบครัวของเธอมักจะหาอะไรทำด้วยกันอยู่เป็นประจำ ส่วนมิกกี้เธอมักจะออกไปเล่นกับเพื่อน หรือปาร์ตี้อยู่บ่อยๆ และทุกครั้งที่เธอออกจากบ้าน เธอจะกลับมาบ้านตามเวลาที่บอกไว้เสมอ เธอไม่เคยผิดคำพูด และเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง สาขามนุษยวิทยา เธอมีความฝันที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง เธอเป็นคนที่ลุยๆ ไปไหนไปกัน เกิดมาครั้งเดียว เธอก็อยากจะใช้ชีวิตให้มันคุ้ม แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนที่ตัวเล็ก สูงเพียงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร ทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่หลายคนเอ็นดูเธอเป็นอย่างมาก ต่อมาในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันสิบสอง ที่ตรงกับวันศุกร์พอดี ชีวิตของทุกคนดำเนินไปตามปกติครับ มิกกี้ในวันเดียวกันได้บอกลาแม่และพี่สาวของเธอเหมือนทุกครั้ง เธอย้ำว่าเดี๋ยวเธอจะกลับมาบ้านช่วงดึกๆ แม่ของเธอบอกว่าระวังตัวด้วยนะ มิกกี้ด้วยความที่ไม่คิดอะไรครับ เธอตอบไปว่าไม่ต้องเป็นห่วง เธอระวังตัวเสมอ แล้วก็ขี่จักรยานตัวโปรดออกจากบ้านไป ในเมืองลาฟาเยตเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกิจกรรม มีงานคอนเสิร์ต เทศกาลต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งเธอกับเพื่อนๆ มักจะนัดกันออกไปสังสรรค์ enjoy กับกิจกรรมที่คนในเมืองเขาไปกัน เธอเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมากๆครับ และหนึ่งสิ่งที่เธอขาดไม่ได้เลยเวลาไปไหนก็ตาม เธอจะใช้จักรยานของเธอในการเดินทางเสมอ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล อย่างที่บอกครับ เธอพูดกับแม่และพี่สาวว่าจะกลับมาบ้านช่วงดึกๆ และไม่ได้ไปค้างที่ไหน เพราะในวันที่ สิบเก้า ที่ตรงกับวันเสาร์ น้องชายของเธออย่างแซค จะมีการฉลองจบการศึกษาชั้นม.ปลายที่โรงเรียน พอถึงเช้าวันถัดไปช่วงประมาณ สิบโมงกว่าๆ พ่อแม่ได้ปลุกให้ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะออกจากบ้านไปงานจบการศึกษา ทุกคนต่างตื่นเต้นและดีใจกันสุดๆครับ แต่พอเวลาผ่านไป แม่ที่ปลุกทุกคนให้ตื่น เธอได้ยินเสียงตอบรับจากลูกๆที่เหลือ แต่มิกกี้ไม่ได้ตอบอะไรเลย ชาลีบอกให้แม่ไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะมิกกี้อาจจะไปปาร์ตี้มาดึก เดี๋ยวเธอก็คงตื่นลงมาเอง พอเวลาผ่านไปได้สักระยะ แม่ได้ไปเคาะประตูเรียก และขอเข้าไปในห้อง พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละครับ มิกกี้ไม่ได้อยู่ในห้องเลย ข้าวของภายในห้องดูเหมือนเธอไม่ได้กลับมาเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แม่จึงรู้สึกแปลกใจมาก เพราะไม่มีทางที่มิกกี้จะพลาดงานฉลองของน้องชายได้ แต่ปัญหาคือตอนนี้เธออยู่ที่ไหน พิธีจบการศึกษาก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับทุกคนต่างเป็นกังวลว่ามิกกี้ไปไหนและทำอะไรอยู่ทำไมปิดโทรศัพท์โทรไปก็ไม่ติดเลยจากนั้นทั้งแม่และชาลีต่างโทรหาเพื่อนๆของมิกกี้ทุกคนเท่าที่พวกเขาจะสามารถทำได้แต่ไม่มีใครได้ยินหรืออยู่กับเธอเป็นคนสุดท้ายเลยแต่ทีนี้มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของมิกกี้ชาลีที่เพิ่งนึกออกได้เธอได้ติดต่อหาเขาทันทีครับโดยได้ข้อมูลมาว่ามิกกี้ไปหาเขาจริงๆเมื่อคืนก่อนเขาเองยังถามกลับมาด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเธอยังไม่กลับถึงบ้านอีกหรอเพื่อนคนนี้มีชื่อว่าแบรดลีย์ครับเขาพูดกับชาลีว่าเธอออกจากบ้านของเขาไปประมาณตีหนึ่งกว่าๆโดยปั่นจักรยานกลับบ้านเขาได้อาสาขับไปส่งเพราะมันดึกแล้วแต่เธอยืนยันที่จะกลับเองเพราะทุกครั้งที่เธอทำแบบนี้มันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเธอเลยแล้วตอนนั้นเขาไม่อยากไปบังคับอะไรเธอจึงได้ปล่อยให้เธอปั่นจักรยานกลับบ้านไปแต่ด้วยเวลาพิธีการจบการศึกษานั้นมันใกล้เข้ามาแล้วพวกเขาจึงตัดสินใจไปที่โรงเรียนและไปยินดีกับลูกชายคนเล็กคนนี้ก่อนโดยที่ยังไม่ได้บอกลูกชายว่าทำไมพี่สาวถึงไม่มาด้วยได้แต่หวังว่าหลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วคงจะเห็นมิกกี้รออยู่ที่บ้านแต่พอพวกเขากลับมามันก็ยังไม่มีวี่แววของเธอเลยทีนี้พ่อของเธอจึงตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งคนหายแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะสามารถทำรายงานให้ได้ก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไปได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงขึ้นไปพวกเขาไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้แต่ตำรวจยังได้แนะนำให้ลองติดต่อหาโรงพยาบาลดูว่ามีผู้ป่วยแอดมิดเข้าไปหรือไม่อาจจะเป็นไปได้ว่าเธอปั่นจักรยานล้มหรือเกิดอุบัติเหตุที่ไหนแต่พอครอบครัวเช็คดูแล้วปรากฏว่าไม่มีคนลักษณะนี้ที่ครอบครัวได้กล่าวมาเข้ารับการรักษาเลยโดยตอนนี้ทุกคนในครอบครัวไม่มีใครเห็นเธอเป็นเวลาประมาณสิบแปดชั่วโมงแล้วนะครับมันต้องเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับเธอแน่ๆลางสังหรณ์ของทุกคนไม่ดีเอาซะเลยพอเวลาผ่านไปแม่ของมิกกี้ได้โทรให้ตำรวจมาหาที่บ้านโดยพูดว่ามิกกี้ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยมันไม่ใช่นิสัยของเธอที่อยู่ๆจะไม่กลับบ้านเพราะเธอพูดไว้แล้วว่าจะกลับมาเพราะมันมีงานสำคัญรออยู่และมันก็เป็นวันนี้พอดีตำรวจได้จดรายละเอียดต่างๆไว้ครับและจะยอมดำเนินเรื่องดังกล่าวให้โดยด่วนตำรวจเห็นแล้วว่าพ่อแม่ของมิกกี้เป็นกังวลจริงๆต่อมาตำรวจได้ติดต่อหาเพื่อนสนิทของเธออย่างแบรดลีย์ให้มาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำแบรดลีย์คือคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอจริงๆโดยเขาจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปก่อนครับพอเขามาถึงที่โรงพักตำรวจได้เริ่มถามไปก่อนว่ามิกกี้ก่อนที่มิกกี้จะออกจากบ้านไปเธอได้เอ่ยถึงชื่อหรือสถานที่ที่เธอจะไปต่อไหมเธอจะไปหาใครอีกหรือเปล่าในขณะเดียวกันแบรดลีย์ดูประหม่าเหงื่อออกเขาดูเหมือนไม่ค่อยผ่อนคลายสักเท่าไหร่เวลาอยู่ในห้องกับตำรวจแต่เขาได้อธิบายในมุมของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาบอกว่าอย่างแรกเลยเขากับเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าเพื่อนทั้งในอดีตหรือปัจจุบันเขาไม่เคยคิดอะไรกับเธอเลยและเป็นเพื่อนที่ดีมาโดยตลอดเขาเปิดเผยว่ามิกกี้อยู่กับเขาจนถึงประมาณตีหนึ่งสี่สิบสามนาที แต่ในช่วงก่อนหน้านั้น เธอได้ชวนเขาออกไปที่บาร์เพื่อดื่ม ฟังเพลง พูดคุยกันตามปกติ เบรดลีย์เล่าว่าการไปบาร์นั้น มันเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขามาก เพราะจะไปกันบ่อยๆอยู่แล้ว เนื่องจากบาร์แห่งนี้อยู่ใกล้บ้าน คือพวกเขาปั่นจักรยานไปที่บาร์แห่งนี้ด้วยกันประมาณสี่ทุ่มสิบนาที เขาให้เวลาเป๊ะๆไม่ได้ แต่หลังจากนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ พวกเขาได้กลับไปบ้าน แต่ด้วยความที่หิว เบรดลีย์จึงพามิกกี้ไปซื้อของกินนอกบ้านแล้ววกกลับมากินที่บ้านอีกที พวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันจนถึงประมาณตีหนึ่งกว่าๆอย่างที่บอกไป แล้วเธอก็ขอตัวกลับบ้าน แต่หลังจากนั้นเขาไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย ตำรวจได้ถามถึงพยานว่าเขามีใครเห็น หรือเพื่อนรู้ไหมว่าเขากับมิกกี้ไปไหนกัน แต่เบรดลีย์บอกว่าเขาไม่มีพยานที่เป็นเพื่อน แต่เขายืนยันได้ว่าเขาพาเธอออกไปซื้อของกินนอกบ้านจริงๆ ตอนนั้นตำรวจกำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาพูดเรื่องจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ตำรวจได้ขอเข้าไปตรวจค้นภายในบ้านในคืนเดียวกันเลยครับ หลังจากเช็คอะไรทุกอย่างหมดแล้ว ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ทั้งในบ้าน และตามตัวของเบรดลีย์ไม่มีรอยขีดข่วนหรืออะไรด้วยครับ จึงได้ให้เขากลับบ้านไปก่อน ด้วยความที่เวลามันไม่รอใคร ตอนนี้มันได้ผ่านไปประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมงแล้วครับ แม่ของเธอไม่เป็นอันจะกินอันจะนอน สมองเริ่มเบลอๆ เจอผู้คนภายนอกที่เข้ามาทัก เธอก็จำไม่ได้ว่าเคยรู้จักหรือไม่ เธอคิดถึงลูกของเธอมากๆ ส่วนชาลีเปิดเผยว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการหายตัวไปของคนใกล้ชิด คือไม่มีใครรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่เข้ามาในหัวอย่างจินตนาการ มันเริ่มว้าวุ่นไปหมด ความคิดต่างๆมันผุดเข้ามาในหัวเยอะแยะมากมาย มันเลวร้ายจริงๆ หลังจากนั้นตำรวจได้ตรวจสอบเรื่องราวของเบรดลีย์ตั้งแต่ต้นเลยครับ กับช่วงเวลาที่เขาได้เล่ามา บวกกับสถานที่ที่ไปกัน ตำรวจได้ไปขอเช็คกล้องวงจรปิดจากบาร์แห่งนี้ ที่พวกเขาไปนั่งดื่มพูดคุยกัน โดยแบรดลีย์ได้บอกไว้ว่า พวกเขาไปถึงที่บาร์แห่งนี้ประมาณสี่ทุ่มสิบนาที ถ้าเขาพูดความจริง กล้องวงจรปิดนี้จะต้องเห็นพวกเขาสองคนมาแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ทั้งสองคนเดินมา พูดคุยดูยิ้มแย้มกันดี มันดูปกติมากๆ พอพวกเขาเดินเข้าไปในบาร์นั่งพูดคุยกันต่อ ทั้งสองคนยังคงพูดไปยิ้มไป ในคลิปวิดีโอของทั้งร้าน พวกเขาได้นั่งคุยกันประมาณสองชั่วโมงได้ แต่ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ไม่มีสัญญาณของการทะเลาะหรือปัญหาใดๆทั้งสิ้น พอทั้งสองคนเดินออกจากร้านไปแล้ว พวกเขาไม่ได้ดูเหมือนคนมึนเมา แถมไม่ได้จับมือกันด้วย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีใครตามพวกเขาสองคนออกไปหลังจากที่เดินออกจากร้านไปแล้ว ต่อมาตำรวจได้เช็คดูตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งที่พวกเขาไปซื้อมากิน มันก็ดูปกติครับ เงินที่ถูกใช้ไปมันเป็นบัตรของมิกกี้ โดย bank statement ของเธอก็ตรงกับช่วงเวลาที่ถูกจ่ายไปในคืนนั้นด้วย นั่นหมายความว่าสิ่งที่แบรดลีย์ได้เล่ามา มันคือความจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาต่างๆ มันตรงกันจริงๆ ตอนนี้เหลือสิ่งสุดท้ายจากเรื่องราวที่แบรดลีย์ได้เล่ามาแล้วครับ นั่นก็คือมิกกี้ปั่นจักรยานกลับบ้านเกือบๆช่วงตีสอง เขาได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางหลักที่เธอใช้กลับบ้านเสมอ ตำรวจจึงได้เช็คดูตามท้องถนนดูว่ามันมีกล้องวงจรปิดที่ไหนหรือเปล่า ที่อาจจะเห็นมิกกี้ปั่นจักรยานในคืนนั้น แต่ตามท้องถนนที่แบรดลีย์ได้ให้มา มันไม่มีกล้องวงจรปิดสักตัวเลยครับทำให้ตอนนี้ตำรวจเริ่มสงสัยแล้วว่าสิ่งที่แบรดลีย์พูดมันเป็นความจริงอยู่ไหมตำรวจต้องเร่งสืบหาเบาะแสต่อไปสิ่งที่พวกเขาทำได้คือเช็คอีกเส้นทางหนึ่งที่เธอสามารถปั่นจักรยานกลับบ้านได้ครับเพื่อให้มันแน่ชัดไปเลยว่าเธอนั้นไม่ได้ถูกแบรดลีย์ทำร้ายจริงๆและกระบวนการนี้มันต้องใช้เวลาสักระยะเลยกว่าจะหาหลักฐานมาได้พอเรื่องนี้เริ่มกระจายออกไปผู้คนในเมืองต่างรับทราบข่าวของมิกกี้กันมากขึ้นจนเริ่มมีพลเมืองดีพากันออกมาช่วยเหลือในการตามหาอย่างล้นหลามครับช่วยๆกันคนละเล็กคนละน้อยพากันเดินตามหาคนหายทั่วทั้งเมืองแถมยังมีประกาศให้เงินรางวัลอีกไม่เพียงแค่นั้นชาลีได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าถ้าใครมีกล้องวงจรปิดในละแวกนั้นตามซอยหรือถนนที่เธอใช้ปั่นจักรยานกลับบ้านให้รีบส่งข้อมูลมาโดยด่วนจนมันมีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านละแวกนั้นส่งคลิปต่างๆมาให้ตำรวจตรวจสอบมากถึงสามร้อยกว่าคลิปเลยครับแต่พอเวลาผ่านไปได้ราวๆห้าวันตำรวจที่เช็คกล้องวงจรปิดทุกตัวที่พลเมืองดีส่งมาให้มันไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยตำรวจเองจึงได้ขับรถดูสถานที่ต่างๆที่มีกล้องวงจรปิดหรือตามบริษัทก็ดีว่าเธอปั่นจักรยานไปทางไหนกันแน่จนพวกเขาไปเจอกับธนาคารท้องถิ่นแห่งหนึ่งครับพวกเขาจึงได้ขอภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบดูและในที่สุดภาพที่พวกเขาอยากเห็นได้ปรากฏขึ้นแล้วครับมันเป็นภาพที่ไม่ได้ชัดมากนักแต่จะเห็นได้ว่ามีคนปั่นจักรยานอยู่จริงๆในช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีไปแล้วแต่อย่างที่บอกครับภาพมันดูยากมากว่าเป็นใครตำรวจจึงได้ติดต่อให้ทุกคนในครอบครัวของเธอมาช่วยดูอีกทีว่าจะใช่เธอหรือไม่พอทุกคนในครอบครัวได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแล้วพวกเขายืนยันได้ว่าคนที่ปั่นจักรยานเป็นมิกกี้จริงๆพวกเขารู้จักและอยู่กับเธอมาหลายสิบปีเพียงแค่นี้พวกเขาจำได้อยู่แล้วว่าเป็นมิกกี้หลายๆคนต่างเริ่มมีความหวังแล้วครับที่มิกกี้อาจจะยังมีชีวิตอยู่เพราะแบรดลีย์ไม่ได้ทำอะไรเธอจริงๆตำรวจได้เช็คดูจากกล้องวงจรปิดตามท้องถนนไล่ตามเส้นทางที่เธอปั่นจักรยานกลับบ้านโดยเส้นทางที่เธอใช้นั้นไม่ใช่เส้นทางหลักที่เธอใช้กลับบ้านเป็นประจำด้วยครับตำรวจได้ตามเรื่องจนไปได้กล้องวงจรปิดจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งมาพวกเขาเห็นว่ามันมีคนปั่นจักรยานจริงๆโดยมีไฟกระพริบตรงด้านหน้าจักรยานพอดีทำให้รู้ว่าคนที่ปั่นจักรยานในคืนนั้นไม่ใช่ใครคนอื่นแน่นอนนอกจากมิกกี้แต่ภาพมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับตำรวจจึงได้ไปเห็นกับตึกบริษัทตรงข้ามที่มีกล้องวงจรปิดอยู่จึงได้ขอข้อมูลตรงนี้มาและนี่ก็คือช่วงเวลาที่เธอได้เดินทางกลับบ้านไปตามปกติแล้วก็หายจากกล้องไปตำรวจรู้แล้วว่าเส้นทางต่อจากนี้เธอกำลังจะไปไหนพวกเขาตามหากล้องวงจรปิดกันให้ทั่วเลยครับจนได้มาเพิ่มอีกคลิปหนึ่งอย่างที่เห็นนี้เธอกำลังปั่นจักรยานอย่างชิลๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างปกติจากนั้นไม่นานครับคาดเดาว่าทางนี้คือเส้นทางเดียวที่เหลือที่เธอจะสามารถกลับบ้านได้เพราะถ้าไปทางอื่นมันไม่ถึงแน่ๆตำรวจจากนั้นได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาอีกที่หนึ่งถ้าเป็นไปตามเวลาล่าสุดที่เราเห็นเธอคลิปต่อจากนี้จะต้องเห็นเธอปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอนแต่ตำรวจรอแล้วรออีกมิกกี้ก็ไม่มานั่นหมายความว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากคลิปที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็เป็นได้อีกแค่เพียงนิดเดียวเธอก็จะถึงบ้านอยู่แล้วในวันเดียวกันตำรวจได้ขอให้พลเมืองดีทุกคนช่วยกันออกตามหาเธอในช่วงสุดท้ายก่อนที่เธอจะหายตัวไป พวกเขาหวังว่าจะพบจักรยานอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรือเศษจักรยานที่เธอถูกชน และคนขับหนีไปอะไรประมาณนี้ครับ แต่พวกเขาไม่พบอะไรเลย มันแปลกมากๆ หลังจากนั้นตำรวจได้ย้อนกลับไปนั่งดูคลิปจากกล้องวงจรปิดทุกคลิปเลยครับ และดูให้ละเอียดกว่าเดิม เผื่อว่าพวกเขาจะมองข้ามจุดไหนไป จากกล้องวงจรปิดตัวนี้ ตำรวจเปิดเผยว่ามันจะมีรถเพียงสามคันเท่านั้นที่ขับผ่านไป ตำรวจได้ข้อมูลของสองคันแรกมาแล้ว และสอบถามรายละเอียดกับคนขับเรียบร้อย มันไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยครับ แต่ประเด็นคือรถกระบะคันที่สามมันจะเป็นรถคันเดียวที่ตำรวจไม่สามารถแกะรอยป้ายทะเบียนรถเหมือนคันอื่นๆได้ จนทำให้ตอนนี้รถที่พวกเขาสงสัยมากที่สุดก็คือ รถกระบะคันสีขาวนี้ครับ ต่อมาตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาครับ จากกล้องวงจรปิดอีกที่หนึ่งก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน รถกระบะคันสีขาวนี้จะเปลี่ยนจุดหมาย อย่างที่เห็นครับ รถคันนี้กำลังขับอยู่ในเลนที่ยังไงแล้วก็ต้องขับตรงไปอย่างแน่นอน แต่พอถึงทางแยกก่อนปั๊มน้ำมัน หรือหยุดไฟแดง ตำรวจได้ดูคลิปปั๊มน้ำมันนี้อีกทีจำได้ใช่ไหมครับที่เราเห็นมิกกี้ปั่นจักรยานผ่านปั๊มไป เราจะเห็นไฟหน้ารถกระบะคันนี้ อยู่ดีๆก็เลี้ยวขวาตามเธอไปซะอย่างนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่มิกกี้ปั่นจักรยานผ่านรถคันนี้พอดีทำให้ตำรวจย้อนกลับไปดูคลิปสุดท้ายที่เห็นเธอครับ รถกระบะคันนี้เหมือนจะขับแซงนำเธอไปก่อน โดยคาดการณ์ว่าคนที่ขับรถคันนี้น่าจะขับไปตรวจเช็คดูว่าตรงไหนมันมืด ตรงไหนไม่มีไฟ ตรงไหนไม่มีบ้านคนเป็นต้น เพื่อที่จะได้ก่อเหตุ แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครเห็นมิกกี้อีกเลย ต่อมาทั้งครอบครัวและตำรวจเองยังคงเชื่อเสมอว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ประมาณหนึ่งวันหลังจากนั้นได้ ตำรวจได้รับข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า มีชาวประมงคนหนึ่งพบจักรยานอยู่ที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง เขาไม่รู้ว่ามีใครเอามาทิ้งไว้ หรือเกิดอุบัติเหตุตกน้ำหรือเปล่า จึงได้แจ้งตำรวจไปก่อน พอนำจักรยานไปที่โรงพักแล้ว ตำรวจที่ทำคดีของมิกกี้จึงได้ติดต่อหาครอบครัวของมิกกี้ให้มาที่โรงพัก เพื่อยืนยันว่าจักรยานตัวนี้มันใช่ของเธอจริงๆหรือเปล่า พอครอบครัวมาถึง พวกเขาถึงกับร้องไห้ ในใจตอนนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่าเธอคงไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้วแน่นอน ทุกคนต่างเสียใจมากๆ แม่ของเธอเกือบจะเป็นลมเลยครับ ส่วนสภาพของจักรยานนี้จะเห็นได้ชัดว่าล้อด้านหลังมันงอ ยางกระเด็นออกมาครึ่งหนึ่ง ทำให้รู้ว่าเธอถูกชนจากด้านหลังอย่างแรง ตำรวจรู้แค่เพียงว่าเธอถูกชน แต่คนร้ายอาจจะได้นำหลักฐานต่างๆไปทิ้งด้วย ตำรวจจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยไปที่แม่น้ำแห่งนี้ทันที เพื่อค้นหาตัวมิกกี้ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โดยรอบ หรือให้ผู้เชี่ยวชาญดำน้ำไปดู เผื่อว่าจะพบอะไรที่มีประโยชน์ต่อคดี แต่สุดท้ายต้องผิดหวังไปอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เวลามันได้ผ่านไปประมาณ เก้า วันแล้วนะครับ สำหรับการหายตัวไปของมิกกี้ ทุกคนได้พยายามช่วยกันตามหามิกกี้อย่างมีความหวังต่อไป แม้ว่าจะยังไม่พบร่างของเธอก็ตาม ตำรวจได้นำรูปภาพของรถกระบะคันดังกล่าว เผยแพร่ออกสื่อว่านี่คือรถผู้ต้องสงสัยที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง และไม่นานเลยครับ ตำรวจได้รับรายงานมาว่า พบรถกระบะคล้ายๆกับภาพในกล้องวงจรปิด ถูกเผาไหม้อย่างที่เห็น แต่โชคดีเหลือเกินที่ยังเหลือรายละเอียดของป้ายทะเบียนนี้ไว้อยู่ ตำรวจจึงได้สืบหาป้ายทะเบียนนี้ดูครับ ว่าใครเป็นเจ้าของ และช่วงเวลาในการขับรถคันนี้ มันไปที่ไหนมาบ้าง สิ่งที่ได้มาจะเป็นภาพนี้ครับ ผู้ต้องสงสัยเหมือนขับรถไปทำงาน หรือไปทำธุระบางอย่างอีกเมืองหนึ่ง ก่อนที่จะกลับเข้าไปในเมืองลาฟาเยตอีกที เช็คไปเช็คมาทำให้รู้ว่ารถกระบะคันนี้ได้ขับผ่านเส้นทางที่ตำรวจเห็นมิกกี้ใช้ปั่นจักรยานกลับบ้านเลย แล้วเมื่อเปรียบเทียบหลังรถกระบะคันนี้กับรูปภาพที่เห็นตอนกลางวัน มันชัดเจนแน่นอนแล้วว่านี่คือรถคันเดียวกันแน่ๆ แต่คนขับล่ะคือใคร ต่อมาตำรวจได้รับเบาะแสเพิ่มเติมสำคัญจากพลเมืองดีสองคนครับ และทั้งสองคนได้พูดถึงผู้ชายที่มีชื่อว่าแบรนดอน โดยชายคนแรกบอกว่าแบรนดอนคือคู่หมั้นของลูกสาวเขา และมีรถกระบะที่มีลักษณะตามที่ข่าวออกไป แถมเขายังมีแผลตามตัวเหมือนถูกทำร้ายมาอีกด้วย ส่วนพลเมืองดีอีกคนหนึ่งคือพนักงานโชว์รูมรถ บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาขอซื้อรถ ซึ่งผู้ชายคนนี้มีบาดแผลที่แขนและนิ้ว แล้วที่สำคัญใบขับขี่ของเขายังระบุอีกด้วยว่าเขาเคยมีความผิดเกี่ยวกับคดีทางเพศด้วย ซึ่งตรวจสอบไปตรวจสอบมา เขาก็คือคนคนเดียวกันครับ ตำรวจที่ได้เช็คป้ายทะเบียนเรียบร้อย จึงได้รู้ว่าแบรนดอนคือเจ้าของรถคันนี้จริงๆ ตอนนี้ชื่อของผู้ต้องสงสัยได้รับข้อมูลมาตรงกันแล้ว และบวกกับแบรนดอนเป็นคนที่ตำรวจรู้จักอีกด้วย เพราะเขาเคยเข้าคุกมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนคดีติดตัวที่เขากระทำบ่อยๆก็คือ การทำร้ายร่างกาย การล่วงละเมิดทางเพศเป็นต้น ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าผู้ต้องสงสัยที่ตามหามาอย่างยาวนานคือใคร พวกเขาค่อนข้างมั่นใจด้วยว่าแบรนดอนเนี่ยแหละ คือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ตามประวัติของเขาในคืนที่เกิดเหตุ เขาได้ไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ โดยเขาถูกมีดแทงที่ช่วงด้านหลังฝั่งซ้าย ตรงไหล่ นิ้ว และที่หน้าอกครับ แต่ณตอนนั้นเขาได้ให้เหตุผลกับพยาบาลว่าเขาถูกปล้น ตอนนี้หลักฐานต่างๆตามที่ตำรวจมี มันชัดเจนจริงๆว่ายังไงแล้ว เขานั่นแหละที่เป็นคนก่อเหตุในคืนนั้น ตำรวจจึงได้ออกหมายจับเขาในคดีลักพาตัว และคดีฆาตกรรมไปครับ ตำรวจได้นำเขาไปสอบปากคำในเบื้องต้น แต่เขาปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยทำอะไรผู้หญิงคนนี้แน่นอน เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่พอตำรวจค่อยๆใส่คำถามจี้เข้าไปเรื่อยๆ เขาบอกว่านี่มันไปกันใหญ่แล้ว และขอใช้สิทธิ์หาทนายให้กับเขาทันทีครับ หลังจากนั้นตำรวจได้ขอหมายค้นเข้าไปค้นในบ้านของเขา แต่ก็ไม่พบอะไรผิดสังเกต ตำรวจจึงได้ขอเข้าไปพูดคุยกับพี่สาวของเขาอีกที โดยพี่สาวของเขาได้เล่าว่าแบรนดอนบอกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องกำจัดรถของตัวเอง เพราะรถของเขามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยิงกัน แถมเขายังบอกให้พี่สาวช่วยโกหกตำรวจด้วยว่าวันที่ สิบเก้า เขาอยู่ที่บ้านทั้งคืน หลังจากที่รวบรวมหลักฐานและพูดคุยกับพยานหลายๆคน ตำรวจและครอบครัวของมิกกี้ได้ตกลงยื่นข้อเสนอว่าถ้าแบรนดอนยอมสารภาพว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิกกี้ และยอมบอกว่าร่างของมิกกี้อยู่ที่ไหน เขาก็จะไม่ได้รับโทษประหารชีวิต แล้วเขาก็ยอมรับข้อเสนอนี้ครับ โดยสารภาพว่าในคืนนั้นเขาตั้งใจขับรถชนจักรยานของมิกกี้จริง แล้วบังคับให้เธอขึ้นรถไปกับเขา ซึ่งเธอได้ต่อสู้ขัดขืนอย่างสุดชีวิต และแบรนดอนก็หยิบมีดของเขาขึ้นมาขู่ แต่มิกกี้ก็พยายามใช้สเปรย์พริกไทยเพื่อป้องกันตัวเอง จากนั้นเขาคว้าสเปรย์ของเธอมาได้ ทั้งสองคนได้ต่อสู้พยายามยื้อแย่งมีดกัน สุดท้ายเขาก็แย่งมีดมาได้ และจัดการกับเธอไป เขาคิดว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว จึงได้ขับรถไปที่สวนอ้อยแห่งหนึ่งเพื่อที่จะทิ้งร่างของเธอ แต่เธอดันฟื้นขึ้นมาและพยายามต่อสู้อีกครั้ง เขาจึงได้ใช้ปืนที่วางอยู่ข้างๆ ยิงใส่เธอไปจนเสียชีวิตจริงๆ หลังจากนั้นเขาได้เปลี่ยนใจ ขับรถไปที่สุสานแห่งหนึ่งแล้วฝังร่างของเธอไว้ที่นั่น ก่อนจะนำจักรยานของเธอไปทิ้งที่แม่น้ำ หลังจากการตรวจสอบตามที่แบรนดอนบอก สุดท้ายก็พบร่างของมิกกี้จริงๆ จากการตัดสินใจสารภาพความผิดทำให้เขาต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการผ่อนผัน พี่สาวอย่างชาลี หลังจากที่ฟังคำตัดสินไป เธอรู้สึกภูมิใจกับน้องสาวคนนี้มาก เธอเป็นคนที่สู้ไม่ถอยจริงๆ อีกนิดเดียวเธอก็จะสามารถจัดการกับแบรนดอนได้อยู่แล้ว เธอทำให้เขามีบาดแผลเต็มตัว นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เธอได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ขอให้กรรมทั้งหมดตกไปอยู่ที่แบรนดอนเพียงคนเดียว แม่ของเธอเองยังคงคิดถึงลูกสาวคนนี้เสมอ เพราะเธอเป็นคนที่ขี้เล่น ชอบหาเรื่องตลกๆมาเล่าให้คนในบ้านฟังตลอด ตอนนี้เพื่อนร่วมชั้นของเธอในวัยเด็กได้เติบโตไปเป็นคุณครูบ้าง เป็นหมอบ้าง แต่ดูลูกของเธอสิ เป็นเด็กเพียงแค่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีตลอดไปเลย ไม่ได้มีโอกาสเติบโตเหมือนคนอื่นเขา ระหว่างที่พูดไป น้ำตาของคนเป็นแม่ก็ค่อยๆไหลออกมาครับ รู้ว่าไม่ดี แต่ก็ยังทำ รู้ว่าเป็นกรรมแต่ก็ยังก่อ รู้ว่าบาปแต่ไม่รู้จักพอ คนเราก็เป็นแบบนี้ รู้ทุกอย่าง แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักห้ามใจตัวเอง ก็ต้องยอมรับผลกรรม หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังไงผมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ